ออกก่อน ฝุ่นหลายหลาย ฝุ่นหลายค่ะ เป็นแม่ค้าก็ต้องดูแลร้านค้าจังซี่ล่ะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
มาหาเบิ่งแนวไปฝากเด็กน้อย
สินค้าตัวไหนดีคะ
มีของเล่นเด็กน้อยแนะนำบ่
สินค้าวันเด็กบ่จ้า แม่น วันเด็กก็จะมีตุ๊กตาแหละจ้า กับของเล่นจ้า สนใจเป็นสินค้าตัวไหนดีคะ
เอ้า ตุ๊กตาก็ทรงตาฮักจังนะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตาตัวนี้ขอแนะนำเลยจ้ะ ซิกเนเจอร์เลยนะคะ เป็นตุ๊กตามหัศจรรย์ ตุ๊กตาดูดกลิ่นค่ะ
ดูดกลิ่น
ดูดกลิ่น
ดูดกลิ่นแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ดูดให้กลิ่นตัวน้องในพร้อมจ้ะ
ฮะ
อีหลี
ดูดกลิ่นตัวน้องพร้อม
แม่นจ้ะ เรามาดูดกลิ่นเบิ่ง
ฮะ นี่บ่
ได้หมดจ้ะ นี่บ่ ตุ๊กตาดูดกลิ่น
แม่ค้าก็ได้ ไม่ใช่ เอาสองตัว
เอาสองตัวมาจ้ะ อุ้ย
สองตัว
ขอบคุณมากค่ะ
มา คิดตังค์เลย
คิดตังค์เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตามหัศจรรย์ค่ะ
ตัวจักบาทหือ
30 บาทจ้า
สองตัว 50 ได้บ่
ได้จ้า
โอ้ แม่ค้าใจดี ต่อได้พร้อม
ขอเงินนะจ้า
จ่วยๆ
จ้า
โอ้ย จะไปดูดกลิ่นละมื้อแลง <laughs> เอาเงินทอน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่ค่ะ
คันกลิ่นมันจางลงว่าสิมาซื้อใหม่เด้อ
กลิ่นโต โตจะเบิดเลยจ้ะ ว่าซื่อๆ ซะ กินหมดทุกกลิ่น เอาไปดูดโลด ดูดในห้องนอน ดูดในห้องน้ำ ดูดหมดทุกกลิ่นโลดจ้ะ
ตัดทำไม
กลิ่นโต โตแห้งๆ อยู่